สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวดงอีกครับ ในระหว่างทางก็มาเจอกับ คล้ายๆกับเป็ดเป็นสวนสมุนไพรเลยครับ จะมีสมุนไพรอยู่ตรงนี้หลายชนิดครับ ที่เห็นดอกสีเหลืองๆนี่คือหญ้าขัดมอนครับ เป็นหญ้าขัดมอนใบยาวหรือว่าใบลี ดอกสีเหลือง อันนี้เป็นสมุนไพรครับ หรือที่เรารู้จักก็เราเรียกกันว่าต้นกำปัดตำปัด คือเวลาแห้งๆแล้วเราจะเอา ตัดต้นไปตากแห้งทำไม้กวาดนะครับ แต่อันนี้คือหญ้าพันงู ดอกก็จะมีลักษณะเป็นหนามอ่อนๆ อันนี้ก็เป็นสมุนไพรพื้นบ้านอีกชนิดหนึ่งครับ ส่วนอันนี้คือไมยราบเครือหรือว่าไมยราบเถา แต่อันนี้คือ ต้นครอบจักรวาลหรือครอบฟันสี หรือต้นตลับ กระติบ ต้นแอปข้าวมะกล่องข้าวครับ นี่ก็เป็นสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งครับ นี่คือฝักหรือผลของเขาครับ ถ้าแห้งแล้วในฝักเนี่ยก็จะมีเมล็ดอยู่ข้างใน อันนี้ก็จะมีดอกสีเหลือง สมุนไพรพื้นบ้านพวกนี้ ก็ จะบำบัดโรครักษาโรคคล้ายๆกันครับ คือ แก้ไข้ บำรุงธาตุ ฟอกโลหิต บางชนิดก็ เอาใบขยี้แก้ปวดฟันได้ครับ เอาใบขยี้ขยี้แล้วอุดตรงที่ปวดฟัน อย่างเช่นต้นนี้ครับ ต้นครอบจักรวาลเนี่ยครับ ก็คือส่วนใหญ่ สมุนไพรพื้นบ้านเนี่ยก็จะใช้ ทั้ง5นะครับ รากต้น ใบดอกฝักหรือว่าผล เอาต้มแล้วก็ดื่มน้ำ เดี๋ยวถ้ายังไงผมจะ เขียนข้อมูลรายละเอียดไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปอีกครั้งครับ เพราะว่าอธิบายตรงนี้ไม่หมดครับ เวลาแค่ 4 นาทีไม่ถึง 5 นาทีครับ ยัง <coughs> ขอโทษครับ อย่างต้นกำปัดเนี่ย ก็มีอยู่หลายชนิดครับ มีทั้งกำปัดใบยาว แต่เขาในภาษา ยาพื้นบ้านเขาจะเรียกหญ้าขัดมอนครับ ขัดมอนใบมน ใบป้อม ใบลี ใบยาว ไอ้อย่างเงี้ยจะเป็นใบลีครับ ใบยาวก็จะนิยมกันครับแบบเนี้ย ครับพอดีผ่านมาก็เลยเก็บภาพบันทึกภาพเป็นวิดีโอนำมาแบ่งปัน ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกันครับ เพราะมันมีสมุนไพรอยู่ตรงนี้หลายอย่าง เช่นหญ้าพันงู ต้นตลับแล้วก็หญ้าขัดมอน ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ